I remember black skies, the lightning all around me.
ดิฉันนางรุ่งนภาพรหมประเสริฐ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนมารีวิทยากบินทร์บุรี ขอขอบพระคุณซิสเตอร์ด็อกเตอร์รองผู้อำนวยการ ที่กรุณาสนับสนุนการจัดสถานที่ ห้องประชุมสัมมนา รวมถึงบุคลากรช่วยงานและให้บริการในช่วงวันเวลาในการสัมมนาในครั้งนี้ ขอกราบเรียนเชิญซิสเตอร์ด็อกเตอร์วรนุชประนอมมิตร รองผู้อำนวยการโรงเรียนมารีวิทยากบินทร์บุรี บรรยายพิเศษให้กำลังใจผู้เข้ารับการอบรมสัมมนา และกล่าวเปิดงานสัมมนาในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กับการสัมมนาสองวันนี้ให้ได้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่กับคุณครูทุกท่าน และตามที่บอกจุดประสงค์ของเราเป้าหมายเพื่อผู้เรียนเด็กนักเรียนของเรานะคะ แม้ว่าจะมีนโยบายมาจากกระทรวงจากสช ซึ่งสชเป็นเจ้าภาพของการสัมมนาใน สามสี่ ครั้งของโรงเรียนเอกชนในจังหวัด มีเจ้าภาพก็จริงแต่เราผู้รับเชิญนะคะให้มาร่วมในการสัมมนา ปัจจุบันเราก็จะไม่เรียกว่าการอบรมนะคะ แต่ใช้คำว่าสัมมนาเนี่ย ได้เกิดประโยชน์กับนักเรียนผู้เรียนในโรงเรียนของเราได้อย่างเต็มที่ ซิสเตอร์ก็คงจะกล่าวต้อนรับและให้กำลังใจโดยประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่บทบาทนะคะของการนำของวิทยากรทั้งสองท่าน ก็ขอขอบคุณและขอให้การสัมมนานี้เป็นไปอย่างดีตรงตามวัตถุประสงค์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์และคุณครูทุกท่าน
นะครับ ศึกษาเรียนรู้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการคิด อันที่สองที่ผมคิดว่า ผมจะให้คุณครูทุกท่านคือ ได้แนวทาง ที่จะไปจัดการเรียนการสอนพัฒนาการคิดให้กับผู้เรียน คิดสังเคราะห์คืออะไร คิดสังเคราะห์คือคิดที่ตรงข้ามกับคิดวิเคราะห์ อ่าฟังใหม่ฟังใหม่ นะครับคิดสังเคราะห์คือการคิดตรงข้ามกับคิดวิเคราะห์ คิดใหม่แตกแตกต่างก็จะได้ทั้งสังเคราะห์และสร้างสรรค์สองอย่างนะครับ
As time began to blur, like a startling sign that fate had finally found me. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes. Give me
ไปสิบประเทศแล้วก็ไปพูดถึงความละเอียดของแต่ละประเทศจะพูดทั้งหมดก็คือเรื่องของอาชีพภาษาศิลปะวัฒนธรรมอาหารดอกไม้สกุลเงินการแต่งกาย
คุณจอ จะให้ความสำคัญกับการคิด มากกว่าเวลาที่ให้กับการวาดภาพ เพราะฉะนั้นสวนเกษตร ในพื้นที่หนึ่งไร่ ออกดอกผลตลอดทั้งปี นะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นร่มรื่นสวยงามจะต้องมีลักษณะมีองค์ประกอบอะไรอย่างไรไม่เน้นสวยเน้นความคิด เน้นความคิด โอเค ให้เวลาในการคิดสิบนาทีคิดและและ วางโครงร่างสิบนาที โอเคครับลงมือครับลงมือ
In every loss, in every lie, in every truth that you deny, and each regret, and each.
ก็จะ ก็จะปลูกพวกผลไม้รอบบ้านเลยนะคะอย่างกล้วยเป็นสิ่งสิ่งสำคัญมากๆเลยเพราะว่ากล้วยน่ะสามารถนำมาถนอมอาหารได้ แล้วสามารถดัดแปลงทำอย่างอื่นได้อีก แล้วก็สามารถสร้างเป็นเอ่อทำให้คนมีอาชีพในหมู่บ้าน อย่างเช่น ให้พวกชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันนะคะทำเป็นกล้วยฉาบอ่าสร้างรายได้ให้กับ
สร้างรายได้ให้เอ่อสร้าง รายได้ให้ชาวบ้าน
ให้กับ ท้องถิ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ที่รั้วจะเป็นชะอมนะคะชะอมตัดเป็นพุ่มๆค่ะแล้วก็มีป่ากล้วยมี พืชได้ตลอดปี แล้วก็มีอันนี้สะเดา
ท้ายสวนเป็นเป็นเป็นสวนสะเดาค่ะ เป็นท้ายสวนเพื่อทำในทำปุ๋ยชีวภาพในเรื่องของการพ่นพ่นสาร
อันนี้ใช้ ภูมิปัญญา สารเคมี
ป้องกันแมลง แล้วก็ใต้ต้นสะเดาจะเป็นเอ่อใบชะพูใบใบชะพูเนี่ยเราสามารถเก็บได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ที่ทำของเราเนี่ยมันเยอะมันรกเกินไป แต่เราต้องการที่จะใช้พื้นที่ให้ มากที่สุดหรือว่าให้คุ้มค่าที่สุดในหนึ่งไร่เราก็รู้อยู่ว่าหนึ่งไร่มันไม่มากไม่มายอะไรนะคะ แต่ว่า แล้วนะคะ พืชผักที่สามารถขึ้นเป็นที่ล้มลุกซะส่วนใหญ่นะคะส่วนพืชไม้ยืนต้นจะน้อยกว่า
เคครับหมดเวลา กรรมการมาข้างหน้าครับ กรรมการออกมาข้างหน้า
Give me reason to fill this hole, connect the space between.
แปดสามหนึ่งคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์
มีอะไรบ้างครับ
โอเคครับนักเรียนที่กำลังทานอยู่
พละศึกษาครับ การงานเทคโนโลยีศิลปะ
เดี๋ยวจะมีตัวแทนครูไปประกวดให้คะแนน
ภาษาต่างประเทศครับ
เท่าไหร่ครับ หกคะแนนกลุ่มนี้ยกมือยกมือครับ เท่าไหร่ครับ ไปสองกลุ่มเลย ไหนกลุ่ม ข้างหลังได้แปดกลุ่มนี้ได้ เจ็ด การคิดคืออะไร โอเค อ่า สำคัญอย่างไร มีธรรมชาติเป็นอย่างไรที่ผมอยากให้ได้มากเลยธรรมชาติของการคิดรู้จักธรรมชาติการคิดยังถ้ารู้จักธรรมชาติของการคิดแล้วไปสอนได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กอนุบาลเด็กประถมเด็กมัธยมถ้ารู้จักธรรมชาติของการคิด กี่ประเภทองค์ประกอบอะไรบ้าง องค์ประกอบอะไรบ้างจำได้ไหม สามองค์ประกอบ กี่ประเภท หลายประเภทตามตามหลักสูตรบอกว่ามีสี่ประเภท พัฒนาอย่างไร พัฒนาเหมือนเหมือนกันไหม ไม่เหมือน วิเคราะห์สอนอย่างหนึ่งสังเคราะห์สอนอย่างหนึ่งจริยานสอนอย่างหนึ่งต่อไป สื่อ บอกยัง ยังไม่ได้บอก ได้แต่บอกเครื่องมือฝึกคิด คำถามเป็นเครื่องมือฝึกคิด วัดประเมินผล บอกแล้วส่วนหนึ่งนะ ถ้าจะประเมินสร้างสรรค์ต้องดูที่ไหน สร้างสรรค์ดูที่ไหน ดูความแตกต่างวิจารณญาณดูที่ไหน วิจารณญาณดูที่ข้อมูลเหตุผลสนับสนุนคำตอบ สังเคราะห์ดูที่ไหน ความสามารถในการเอาย่อยๆมารวมเมื่อเช้าใครได้แปดแปลว่าแปดกลุ่มสาระใครได้หกหกกลุ่มสาระ ก็ประมาณนี้เนา ขอบคุณพวกเราทุกคนที่ ที่ นะครับตั้งใจเรียนรู้นะครับถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยทุกวันก็ตามครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดปราจีนบุรี ที่ได้จัดให้มีการอบรมอันเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับพวกเราในครั้งนี้ขึ้น ในโอกาสนี้ ขอพระแม่มาริอาองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนมารีวิทยากบินบุรี ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ได้อวยพระพรท่านวิทยากร ท่านผู้บริหาร อวยพระพรผู้เข้ารับการอบรมทุกๆท่าน ให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สุขภาพปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงให้พวกเราปรบมือขอบพระคุณท่านวิทยากรอีกครั้งหนึ่งครับ
All I heard that I get what I deserve. So give me reason
สวัสดีครับผมชื่อ นายปณิธานสินจิตเป็นคุณครูประจำชั้นป สามทับสองครับที่โรงเรียนชลิตาศึกษา การที่ผมได้มาอบรม ในการคิดวิเคราะห์ที่นี่นะครับก็มีความรู้สึกดีนะครับ ผมจะได้นำความรู้ และสิ่งที่ท่านอาจารย์อบรมได้อบรมผมเนี่ย
ผมจะได้นำไปพัฒนาการเรียนการสอนนะครับ ไปสร้างเป็นบทเรียนเขียนแผนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะนำให้เด็ก ได้ฝึกคิดวิเคราะห์นะครับ ตามแผนตามกระบวนการที่ทางครูผู้อบรมนะครับ ได้ฝึกอบรมไป ผมก็จะ คือคือได้มีความรู้สึกว่าคือดีนะครับ ดีสำหรับตัวผมเองแล้วก็ลูกศิษย์ด้วย
นะครับ และผมขอขอบคุณทางสชนะครับที่มีโอกาสดีๆซึ่งทำให้คุณครูหลายๆท่านหลายๆโรงเรียนเนี่ยได้มาอบรมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิทยาแก้วกล้านะครับ เป็น ตัวแทนจากโรงเรียนมาลีวิทยากบินบุรีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงความรู้สึกเกี่ยวกับการอบรมสัมมนาการคิดวิเคราะห์นะครับ
ส่วนตัวรู้สึกว่าได้อะไรเยอะมากเลย ไม่เป็นเรื่องการคิดวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับ เราสามารถนำความรู้ตรงนี้มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้ อย่างส่วนตัวผมเองนะครับ ผมสอนวิชาศิลปะ ผมสามารถนำเรื่องต่างๆ หรือการเขียนผังความคิดนะครับ มาสอนให้เด็กได้คิด
ครับผม แต่สุดท้ายนี้ผมก็ ขอขอบคุณนะครับสช ที่ส่งเสริมนะครับ การอบรมสัมมนาดีๆในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางเบญจาจำปาทอง คุณครูโรงเรียนกบินจริยาคม วันนี้ดิฉันมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้เข้าร่วมอบรมสัมมนา การคิดวิเคราะห์ ในการมาอบรมครั้งนี้ ดิฉันคิดว่าดิฉันได้รับความรู้อย่างยิ่งในการนำไปสอนนักเรียน เช่น ในเรื่องการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และคิด ริเริ่มสร้างสรรค์
รวมถึงการเทคนิคการใช้หมวกทั้งหกใบ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ดิฉันไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการใช้หมวกทั้งหกใบเลย แต่วันนี้ดิฉันมีความกระจ่างเกี่ยวกับการใช้หมวกทั้งหกใบ ดิฉันจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ ไปสอนนักเรียนและนำเทคนิคต่างๆ ที่ท่านวิทยากรได้มอบให้นำไปใช้กับนักเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครั้งนี้ขอขอบคุณ สำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชนที่ให้ความ อนุเคราะห์ในการจัดอบรมในครั้งนี้ขึ้นขอขอบคุณค่ะ
So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your